ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พบกับครูอ้วนชวนกินอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับครูอ้วนจะพาพี่น้องนะครับ มาตรวจสอบบัญชีของ LINE นะครับผมเพราะว่า มันจะมี พี่น้องหลายคนนะครับที่เข้า LINE แล้วนะครับ เข้า LINE แล้วเกิดความ บางทีมันก็เด้งออกหรือว่าบางทีมันก็เครื่องมันช้าอย่างเงี้ยครับหรือว่าโทรไลน์แล้ว สักพักหนึ่งมันก็ตัดไปหรืออะไรเงี้ยครับคลื่นมันไม่ดีหรือว่าข้อมูลมันรู้สึกเหมือนข้อมูลมันจะเต็มนะครับ วันนี้ครูอ้วนจะพาพี่น้องมาลบข้อมูลในไลน์นะครับผม ถ้าสมมติว่ามันเป็นแบบ สมมติว่าเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับเนาะ แล้วมัน เดี๋ยวนะครับ มันจะมี ไฟล์บางไฟล์ที่เราไม่สามารถ โหลดได้อีกแล้วนะครับ พี่น้องอย่างเช่นนี้นะครับ เป็นรูปภาพเก่าๆนะครับ หรือเป็นวิดีโอนะครับ อันนี้อยู่ในไลน์แม่ครูอ้วนนะครับนี่นะครับสมมติเราจะดูภาพนี้มันดูไม่ได้แล้วนะครับ ไม่สามารถโหลดรูปเนื่องจากหมดเวลาเก็บไฟล์มันหมดเวลาแล้วนะครับ แต่ภาพมันก็จะยังอยู่ในเครื่องของเรานะครับ อันนี้มันจะทำให้มันหนักเครื่องนะครับ พี่น้องครับ แต่มันคือมันหมดอายุนะครับ แต่ถ้าเราสร้างอัลบั้มอะไรแบบเนี้ย <coughs> นะครับผม มันก็จะยังอยู่ได้อยู่นะครับ เอาใส่คือเปิดมาได้ละ นี่นะครับ เป็นอืดๆอย่างนี้นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ นะครับ มันอืดๆอย่างนี้นะครับ ไฟล์นะครับ ไฟล์ภาพนะครับ อันนี้อยู่ในไลน์นะครับเนาะ คราวนี้เราจะไปลบเราจะไปที่ไหนเข้าไปที่ในไลน์เลยนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ ข้อมูลมันเยอะนะครับ แล้วเราก็ไปที่หน้าหลักนะครับ พอไปหน้าหลักเสร็จแล้วนะครับ เราไปที่ตั้งค่านะครับนี่ตั้งค่าอยู่นี่นะครับ พี่น้อง อันนี้ครูอ้วนสมมติว่ายังไม่เลือกเนาะพอเราเข้ามาใหม่ ๆ นะครับ ผมมันจะเป็นให้เราเลือกนะครับ เป็นพวก รูปภาพนะครับที่อยู่ในไลน์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ข้อความเสียงหรือว่าไฟล์ที่มันหมดอายุแล้วนะครับเนาะนี่เห็นไหมครับ มันจะเขียนไว้อยู่นะครับ ข้อมูลรูปยกเว้นอัลบั้มเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้นะ ข้อความเสียงและไฟล์ในที่นี้คือข้อมูลที่รับหรือส่งทางแชท ถ้าลบข้อมูลที่หมดเวลาเก็บรักษาแล้ว คุณจะไม่สามารถดูข้อมูลนั้นอีก คือมันหมดเวลาเก็บรักษาอยู่แล้วนะครับ เราก็ลบไปเลยนะครับ ให้เลือกแค่ 3 อย่างนี้นะครับ พี่น้องนี่นะครับ3อย่างนี้ ประวัติการแชทอย่าไปลบเด็ดขาดนะครับ มันหายเลยนะครับผม ข้อมูล cache นะครับ คือข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้ชั่วคราว และสามารถดาวน์โหลดได้อีกนะครับ แต่ไม่รวมถึงข้อมูลรูปข้อมูลเสียงข้อมูลอันนี้ถ้ามันสามารถดาวน์โหลดได้อีก เราก็อย่าเพิ่งไปลบนะครับอันข้อมูล cache ตรงนี้นะครับอันนี้ครูอ้วนจะยังไม่ลบครูอ้วนจะลบแค่รูปข้อความเสียงในไฟล์นะครับ เราจะได้พื้นที่ความจำกลับมาที่ 1.1 1.30 กิกะไบต์นะครับเราก็กดคลิกที่ลบเลยนะครับ ลบข้อมูลที่เลือกไว้หรือไม่ลบข้อมูลนะครับ <coughs> นะเห็นไหมครับนะครับนะตอนนี้พวกรูปพวกอะไรเนี่ยศูนย์แล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราทดสอบกลับแต่ว่าเป็นข้อความที่มันเก่าๆแล้วนะครับเนาะมันไม่สามารถดาวน์โหลดได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ย มันก็ไม่มีแล้วนะครับผมนะครับ อย่างนี้นะ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผมครับผมครับ สวัสดีครับ